หลังจากจบเรื่องลิลลี่ เราก็ไม่ได้ขึ้นมาบนนี้อีกเลย ก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องมาแล้ว ยกเว้น ทำอะไรอยู่เหรอพลอย
ก็มองนั่นมองนี่ไปเรื่อยอะ ผีแบบเราไม่มีอะไรให้ทำเยอะหรอกตวย
โอ้กว่าลิลลี่จะเรียนจบก็เป็นปีเลยนะ ไม่เบื่อเหรอ
แล้วนายจะมาหาผีที่น่าเบื่อน่าเบื่อแบบเราทำไมล่ะ
นี่เราไม่ได้ใจเต้นกับคน แต่ดันใจเต้นกับผีซะงั้น แต่พลอยก็เจอเรื่องแย่ๆมาเยอะ แถมยังเป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เราจะบอกความในใจกับพลอยยังไงดีนะ ก็ ไม่มีอะไรหรอก เราก็แค่คิดถึงคน เอ้ย ผีน่ารักอย่างเธออะ สวยแล้ว เราลุกแรงเกินไปปะวะ พลอยไม่ตอบอะไรเลยอะ หรือว่า อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวนะ
ขอบคุณนะ แต่เราว่าต่างคนต่างอยู่กันดีกว่า
ทำไมอะ
ก็เราเป็นวิญญาณ แต่นายเป็นคนนี่ แล้ววิญญาณแบบเราอ่ะ ก็คงไม่มีค่าพอจะคบใครเป็นเพื่อนหรอกตวย
ทำไมคิดแบบนั้นน่ะ ลิลลี่ก็เพื่อนเธอไม่ใช่เหรอ
แต่สุดท้ายเรื่องที่เราทำ ก็ทำให้ลิลลี่ต้องมาเดือดร้อนตามจัดการทุกอย่างให้เราอีก เราไม่เคยมีเพื่อนอะ แต่พอมี ก็สร้างเรื่องให้เพื่อนอีก
มันไม่ใช่ความผิดของเธอคนเดียวหรอกพลอย
เข้าใจนะ ว่านายอยากจะปลอบเราอะ แต่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะ ก็ล้วนเจ็บปวดกันหมดเลยอะ ขนาดน้องในท้องอะ ยังไม่มีโอกาสได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกเลยอะ ปล่อยเราอยู่เงียบๆคนเดียวเถอะนะตวย
พลอยคงโดนคนอื่นทำร้ายมามาก จนไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะพูดยังไงดีนะ พลอย อย่าเพิ่งหมดหวังนะ ยังมีคนดีๆอีกเยอะที่พร้อมจะช่วยเธออะเรากับพวกในชมรมจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง
นายคิดแบบนั้นกับเราจริงเหรอ
ก็อย่างที่พูดนั่นแหละ
ถ้างั้นเราขออะไรอีกอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรหรอ
ตอนที่เรายังอยู่อ่ะ เราเขียนนิยายเอาไว้เล่มหนึ่งอ่ะ
ฮะ พลอยชอบเขียนนิยายเหรอ
อืม ก็มันเป็นสิ่งเดียวนี่ ที่ทำให้เราหนีจากโลกนี้ได้อ่ะ แต่เรายังคิดต่อไม่ออกยังเขียนไม่จบ เราซ่อนมันไว้ตรงหมวดไสยศาสตร์ในห้องสมุดอ่ะ นายช่วยไปเอามาให้เราหน่อยได้ปะ
นิยายที่พลอยเขียนจะเกี่ยวกับอะไรกับสิ่งที่เราบอกนะ หรือพลอยอยากจะทดสอบอะไรเรา ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอามาให้
เจอกันพรุ่งนี้นะ
หลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกับพลอยแล้วไปหาหนังสือที่ห้องสมุด นิยายที่พลอยเขียนเกิดใหม่เป็นราชินีที่ต่างโลก เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงขี้อาย คิดว่าตัวเองไร้ค่า ไม่กล้าเข้าสังคม จู่ๆไปเกิดใหม่เป็นราชินีที่ต่างโลก ต้องหาทางทำให้อาณาจักรที่เต็มไปด้วยสงครามกลับมาสงบสุขให้ได้พลอย คือเราอ่านจบแล้วนะ แต่ว่าพลอยจะให้เราช่วยอะไรหรอ
มีอยู่2-3ช่วงอะที่เรายังคิดต่อไม่ออก นายช่วยเราคิดหน่อยสิ
โหแต่เราแต่งเรื่องไม่เก่งอ่ะ
เธอน่าแค่ลองเสนอไอเดียมาก็พอ
ถ้าเราช่วยพลอยแต่งให้จบได้ อย่างน้อย พลอยก็น่าจะเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น
ในช่วงแรก นางเอกได้ไปเกิดใหม่เป็นราชินีที่ต่างโลก นางต้องเจรจาสงบศึกกับตระกูลคู่อริ แต่นางเป็นคนที่พูดไม่เก่ง ก็เลยโดนพวกมันบูลลี่เอาอะ นางควรจะทำยังไงต่อดีหรอ
เราว่าเปิดสงครามกับมันเลย ถ้ามันบูลลี่เราอะเราก็ต้องบูลลี่กลับ
ถึงจะมีคนตายเป็นพัน เสี่ยงอาณาจักรล่มสลายเนี่ยนะ
ใช่สิ แต่อย่างน้อยอะเราก็ได้สู้มันกลับนะ ต้องอย่ายอมมันดิ
ขอปรึกษาต่ออีกจุดหนึ่งฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องอะ
อืม
นางเอกต้องเผชิญหน้ากับคนรัก ที่ทรยศแย่งบัลลังก์เธอ เธอตกอยู่ในความมืดมน เพราะในโลกเดิม เธอก็เคยโดนอะไรแบบนี้มาแล้ว นางเอกต้องทำยังไงต่อดีอะ
เราว่านะสิ่งที่นางเอกเจอในโลกเดิมมันก็โหดร้ายมากพอแล้วอะถ้ามาเจอในโลกนี้อีกสติแตกกันพอดีเราว่านางเอกควรหาทางกลับไปโลกเดิมนะอยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
พอได้ไอเดียแล้วแหละ ขอบคุณนายมากนะ เราขอรบกวนนายอีกเรื่องได้ปะ
ว่า
ช่วยเขียนที่เพิ่งคิดมา แล้วก็เอามาแทรกในต้นฉบับให้เราหน่อยได้ปะ
โอ้โหพลอยแน่ใจเหรอเราเขียนห่วยมากเลยนะ
เธอน่านะ เราแค่อยากลองอ่านแบบเต็มๆเรื่องดูอะแล้วค่อยมาคิดตอนจบกันอีกทีก็ได้
อืมอ่ะก็ได้อะงั้นเดี๋ยวเราเอามาให้อ่านนะ
ตวย
หึ
ขอบคุณมากนะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยฮะเห็นพลอยยิ้มมีความสุขขนาดนี้พลอยกำลังอ่านนิยายที่เราช่วยเขียนเธอจะคิดยังไงบ้างนะ
นายเขียนไม่แย่เลยอะขอบคุณนะ เหลือก็แค่ตอนจบเนี่ยแหละ ที่เรายังไม่กล้าเขียนสักที
ทำไมถึงไม่กล้า
ความจริงแล้ว ตัวเอกในเรื่องอะก็คือเราเอง เราพยายามหาวิธีแก้ปมตัวเองด้วยการทำให้มันเป็นเรื่องแต่ง แต่เราที่เป็นคนเขียนนะดิ ยังไม่รู้เลยอะว่าจะเดินต่อยังไง จะแก้ยังไง ราชินีในนิยายก็เลยยังไม่มีตอนจบสักที
นางเอกในนิยายคือพลอยจริงๆด้วยอะแสดงว่าเธอเองก็กำลังหาตอนจบให้ตัวเองสินะ
ฉากจบของเรื่อง หลังจากที่นางเอกได้กลายเป็นราชินีที่ผู้คนรัก อาณาจักรก็สงบสุข เธอควรจะอยู่ที่นี่ต่อ หรือกลับไปยังโลกเดิมดีอะ
เราว่าเธอน่าจะเลือกอยู่ที่โลกนั้นต่อนะ ไหนๆก็ได้เป็นราชินีแล้ว กลับมาโลกจริงเธอก็คงเป็นได้แค่เด็กขี้อายคนเดิมอะ
ก็จริงของนายนะ กลับมายังโลกเดิม เธอก็คงเป็นคนไร้ค่าคนเดิมมาแหละ ขอบคุณนายมากนะ ไม่คิดเลยอะว่าเราจะได้เขียนมันจนจบ
เรื่องเล็กน้อยอะ
งั้นเราขออีกอย่างหนึ่งได้ปะ
อะไรหรอ
นายว่าตอนจบของเราอะมันควรจะเป็นแบบไหนดี
ก็จริงอย่างที่เธอพูดนะ เธออยู่ร่างเนี้ยคงทำอะไรได้ไม่มากอะเราว่าอยู่แบบนี้ต่อไปจนกว่าลิลลี่จะเรียนจบนั่นแหละ
งั้นฝากเขียนมาเพิ่มหน่อยนะ
หึโอ้โห ต่อไปคงต้องคิดค่าจ้างแล้วนะเนี่ย
ตัวย วันที่31อะมาเจอเราที่นี่ได้ไหม
31วันฮาโลวีน มีอะไรวะเนี่ย
ถึงนิยายจะเขียนจบแล้วอะแต่เรายังไม่แน่ใจเลย ว่าตอนจบของเรามันควรจะเป็นแบบไหนดีอะนายมาช่วยเราคิดหน่อยนะ
วันฮาโลวีนทุกคนแต่งตัวเป็นผีกันหมด แต่เราดันมาเจอผีของจริงซะงั้น พลอยอยากจะคุยอะไรกับเรานะเฮ้ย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 โอ๊ย โหพลอย
คิดว่าคนที่เห็นผีแบบนายอ่ะ <laughs> จะไม่กลัวผีซะอีก
ก็เธอนั่นแหละ เป็นผีแล้วยังแต่งตัวเป็นผีมาหลอกเราอีกขวัญแข็งแค่ไหนก็กลัว แล้วที่เรียกเรามาบอกว่าอยากให้ช่วยคิดตอนจบของเธอนี่มันยังไงหรอ
วันนี้เป็นวันที่วิญญาณคนตายออกมาป่วนโลกมนุษย์อะ แล้วก็กลับมายังโลกหลังความตายได้ ลิลลี่ก็มีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว เราคงไม่จำเป็นต้องอยู่จนกว่าลิลลี่จะเรียนจบอะ แต่เรายังไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่นี่ต่อดีไหม เพราะนายอะ
เพราะเราเหรอ
เราอยากถามนายสัก2-3ข้ออะ
พลอยกำลังตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือกลับไปโลกหลังความตาย ต้องตอบดีๆแล้วแหละ
นายจะรังเกียจไหม ถ้ามีเพื่อนเป็นผีแบบเราอะ
ถึงเราจะมองเห็นผีสัมผัสวิญญาณได้ แต่เราก็คิดว่าคนกับผีก็ต้องอยู่คนละโลกกันอยู่ดีอะ ผีก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคน ปนกันไม่ได้หรอก
ที่ผ่านมาถึงอยู่ในโลกคนเป็นอะ เราก็ไม่ต่างอะไรจากวิญญาณเลย ไม่มีใครสนใจเราเลยสักคน ขนาดลิลลี่อะก็ยังมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทิ้งเราไป ถ้าเราเป็นเพื่อนกัน นายจะไม่ทิ้งเราไปแบบนั้นใช่ไหม
ของแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอกลับไปแอนตี้สังคมเหมือนเดิมหรือเปล่าอะ เราขอไม่รับปากแล้วกันนะ
คำถามนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะ เราเคยวางให้นางเอก ได้พบรักครั้งแรกกับชายสามัญชนคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่กล้าหาญ แล้วก็ทำให้เธอมั่นใจในตัวเองมากขึ้นน่ะ นายคิดว่า พอจบเรื่องนี้ลง เธอควรจะอยู่กับเขาต่อ หรือตัดความสัมพันธ์นั้นทิ้งไปดีอะ
ตัดความสัมพันธ์ดีกว่า เพราะสุดท้ายแล้วนางเอกก็ต้องยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองให้ได้ ถ้าไม่ตัดนางเอกก็ต้องพึ่งพาคนคนนั้นไปตลอด คงไม่ได้แก้ปมตัวเองใช่ไหมล่ะ
ก็จริงของนาย ยังไงเราก็ต้องยืนบนลำแข้งตัวเองให้ได้สินะ
พลอยเงียบแบบนี้ คงตัดสินใจอยู่สินะ
เรารู้แล้วแหละ ว่าตอนจบของเรา ควรจะเป็นแบบไหนดี
<laughs>
ลองเปิดไปดูหน้าสุดท้ายสิ
อืม
ลิลลี่ก็น่าจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องยุ่งกับเราอีก ส่วนนายอ่ะก็มีคนที่แคร์อยู่แล้ว เราเองก็คงไม่มีพันธะอะไรบนโลกอีกแล้วอ่ะ
แต่ เราก็แคร์เธอนะ อย่างน้อยเธอก็เป็นเพื่อนเราคนหนึ่งอะ
ขอบคุณนะที่ช่วยเรามาตลอดเลยอ่ะ แต่เราว่าเรายังกลัวการมีเพื่อนอยู่ การได้ไปเกิดใหม่ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าก็ได้
เจ้าอย่างนั้นเหรอพลอย
อืม ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้มาเจอกันอีกนะ โชคดีนะต่วย
วันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ราชินีจากในนิยายได้กลับไปยังโลกของเธอ ทิ้งให้สามัญชนอย่างผม อยู่บนโลกนี้ต่อไป หืม
ลองเปิดไปดูหน้าสุดท้ายสิ
อืม
นอกจากลิลลี่แล้ว นายพอจะเป็นพันธมิตรคนสำคัญ ให้กับคนที่ขี้อายแบบเราได้ไหม
ได้อยู่แล้ว เราพร้อมที่จะสู้กับเธอไปทุกสมรภูมิเลยนะ เช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และผมก็ได้พันธมิตรคนใหม่ ที่ไม่ใช่คน แต่เป็นผีที่ชื่อว่าพลอย